สวัสดีครับผมนะครับวันนี้อยู่กับเรื่องศักดิ์รอยคิวศักดิ์นะครับผม เกมของเรานะฮะ
เออ เอาคือมืด
นี่ อะไรนะ
คือมืดครับพ่อ
ไฟไฟอยู่ นี่นะครับผมวันนี้ เรื่องศักดิ์กำลังรังสรรค์เมนูให้เรานะฮะก็คือ ผัดอะไรลูก
ผัดผักบุ้งกับ
ผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็ คะน้าหมูสด
คะน้าหมู
นะครับผมคะน้าหมูสด
ผักบุ้งใส่หมูไหมครับ
แล้วก็มีคนกินก่อนเราแล้วนะครับมีคนกินก่อนเราแล้วนะครับ
อิ่มหลัก
นี่ดีนะฮะ
ก็เป็นงานเฮ็ดเป็นอย่างคือเปล่ากินเป็นอย่างคือว่าอยากกิน
น้องบูม
ผ่านเพิ่นมาตึงตังตึงตังไปโหลดจังสิเนี่ย
สวัสดีครับ
แล้วสิเก็บขั้วบ่ท่าน
ทีมงานเรานะฮะ น้องตาสาธุนะครับผมที่ได้กันมาขึ้นที่กินยังมากอ่ะ
โอ้ยพาเขาไปกินหมูกระทะข้อยบ่ได้กินนำเพิ่นดอก
ผมกินหมูได้โอ้ทอดตีได้ป่ะ
ไปนั่งเฝ้าเพิ่น
ผู้ใดอยาก
เอ่อ
เขาสิอยากป่ะ
ก็ บัว อิหยังเกาะว่าแพรวก็อยาก
โอ้
แพรวก็อยากมาจั่งซี้นั่นล่ะ
อ๋อพาทีมงานกันไปกินนะพากันไปกินไปกิน
ไปกินร้านไหนตา
แซ่บป่ะ
ร้านธิดาไหมเออ
โอ้แม็กแม็กหมูทับป่ะ
เออ
อืม บรรยากาศนะครับทีมงานเรานะฮะ ตอนเช้าออกมาจากบ้าน ออกมาจากไอ้พูวิลล่าอีกหลังของบอลนะครับ ตอนนี้เรื่องสายกำลังเพราะว่าเนื้อมันแข็งเลยวะเนื้อมันแช่เย็นไว้ใช่ไหมเรื่องสาย อืม เรื่องสายเป็นเชฟเก่านะฮะเปิดร้านอาหารด้วยก่อนไงนะ เปิดร้านตามสั่งเลยนะ
เชฟเกม
ชื่อเจมนะไม่ใช่ชื่อเจมนะผมเรียกเจมไม่เสียเลยให้ชื่อเป็นข้างหลังเป็นเรืองศักดิ์รอยชูศักดิ์ มีผมคนเดียวที่เรียกนะครับ คนอื่นเขาเรียกน้องเกมนะกอไก่นะครับแต่ผมเรียกเจมเรืองศักดิ์รอยชูศักดิ์นะครับ
ครับ
สุกเล็กน้อยครับ ต้องขอไม่หรอกเข่าสู้กันแหละ สุกไหมล่ะสุกแล้วเห็นไหมเห็นไหมมันสุกแล้วเห็นไหมอ๋อ อืมพอดี
สามนั่ง เกิดปีไหนนะเกิดปีนี้นะมันจะหัวเจ็บหรอ
เกือบจริง
เกิดปีกาเกิดปีนี้อันอันนั้นอันนี้พอทนได้อันกรุ๊ปเลือดอะไรกรุ๊ปเลือดไก่
บรรยากาศนะครับ มันสุดใจเนาะ เขาได้ป่ะน้องพอดีป่ะ เนาะ
มือครับ
จำมีละเขาหอมเลยเนาะมันจะเละไปเนี่ยมันจะบ่แซ่บ
ทำมือ
บ่แข็งได้พอดีอยู่ พอดี
พัดเขาแจกเลย
ซ้ำมีพัดแซ่บเลย เป็นเม็ดเป็นเม็ด เนี่ยข่อยพี่น้องหิวเข่าวนะครับเขาใส่เสียสวยจังเลย
คันหน้า
รูปรูปบ๊ายบายมันเด้อกำลังเศร้าหนังนาอะไร
สิวยุบ
ยากเนาะเฮ็ดดังมากก็ยากครับ
สิวยุบผื่นขึ้นโอ๊ย
เออ
บ่ได้งามนำบ้านเขาดอก
เฮ็ดดังมากก็ยากครับเฮ็ดดังมากก็ได้
บ่ได้งามนำบ้านเขาดอก
เฮ็ดอย่างนี้ไปเฮ็ดอีกด้วยเด้อให้ไปแก่ไปยังอีก อืม โอเคครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับ เสร็จแล้วเรืองศักดิ์รังสรรค์ให้เสร็จแล้วนะครับอันหนึ่งนะ ผัดผักบุ้งใส่หมูนะครับผม เอ้ยสุดยอดเลย
หอมมาก
ต่อไปก็เป็นนี่นะครับ ผัดคะน้าใส่หมู
หอมมาก
ทานกันเนาะทานก่อนใจเย็นนี่ก่อนกินข้าวเลยนี่ พูดทานให้กินทอนก่อน
ฮะ
นี่นุ้ยมาแม่นี่นุ้ย
ทานแล้วกัน
แต่สิอิ่มแล้วปัน
เรานอนแล้วรับแล้ว
นอนรับบ่บ่ะ
เออไม่ไหวแล้วเบิดมือไปขึ้นแล้วไปนอน
บ่นอนที่ล่ะ
ว่าจะไปหมูกระทะว่าหันบางมูม่วงเต่าแล้ว
นอนรับบ่นอนที่ล่ะ
กินหมูกระทะเหรอ
มาเข้ามาเอ้ยพี่น้องมามา
มีพ่อแม่ที่เขา
มามาครับ
มามา
แล้วเขาไม่แน่ทีละ
เขาไม่ได้ว่าลดน้ำหนักได้บ่อยเขา
ไอเกียร์การบักกล้า
พ่อไม่แบบพ่อ ตาว่าไว้
แล้วเขาไปพูดจานนี่ด้วย
โอ้ยก็จะไปแต่หิวเนี่ยสอนที่ใส่อ่ะคือไม่เห็นสอน
ที่หันละ นี่ไงนี่ไง มาครับมาเป็นอย่างนี้เรื่องสัตว์ กำลังรังสรรค์อีกเมนูนะครับนี้นะครับผมพี่น้องน่ากินมากนะเตรียมทำกับข้าวเก่งนะมี เอฟ ซี คอมเมนต์เยอะเลยว่าเตรียมทำกับข้าวครับเขาเปิดร้านเพิ่มแผนดีเขาเปิดร้านยังไงตามสั่งที่มันเก็บใช่ไหม
เออ ไฟก็ทันใจ
ไฟมันเป็นไฟนี่ไงมันขึ้นโลเลย ไม่สว่าง
ได้เก้า
กินเบิร์ดบ่เขาว่า
ได้ไหม
พอแล้ว
ค่ะ
สามวันสอง โอเคครับผมมากินข้าวกันนะฮะ
เอาห้อย
มาครับผมมามาพี่น้อง จะหมดแล้ว
อร่อยมาก เชฟเกมผัดอร่อยมาก
เย็บเดืองสักนะครับ
นี่มันปลาสม
ผสม
เออ
ต้มตำนะครับ ปิ้งปลาเนี่ยเป็นปลาทูเนี่ย
แล้วเป็นรูปที่ผัก นั่งเขาไปจับ บอกมึงไว้
มีข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
มาครับมา นี่สี่ครับผม พร้อมกันครับ
อ๋อ
โอเคนะผมเจอกันนะครับ ไปดูว่าวันนี้เราจะไปลุยที่ไหนกัน